คนประสบกับปัญหาภัยหนาวนะคะ ทางกองกำลังผาเมืองโดยกองบังคับการควบคุมกองกำลังผาเมืองด้านประเทศลาว เดินทางไปมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้สูงอายุที่เป็นผู้ยากไร้และผู้พิการที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ พันเอกกฤตินันท์นิโลบล รองผู้บังคับกองบังคับการควบคุมกองกำลังผาเมืองด้านประเทศลาวก็นำกำลังพลจิตอาสาค่ะ ร่วมกับผู้นำชุมชน เดินเท้าลงพื้นที่ไปที่บ้านห้วยยศหมู่สี่ ตำบลม่วงเจ็ดต้น อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งจุดนี้เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลค่ะ อยู่ห่างจากชายแดนลาวเนี่ยแค่ ห้า กิโลเมตรเอง โดยนำผ้าห่มกันหนาวสิ่งของอุปโภคบริโภค ไปมอบให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางสี่ครอบครัว ซึ่งเป็นผู้สูงอายุผู้พิการและก็ผู้ป่วยที่ครอบครัวยากไร้ ก็ถือว่าเป็นการไปส่งมอบความสุขมอบความอุ่นกายอุ่นใจ เป็นการช่วยบรรเทาความหนาวเย็น ทั้งนี้อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เป็นภูมิประเทศที่เป็นที่ราบลุ่มอยู่ตอนกลาง ล้อมรอบด้วยภูเขาสลับซับซ้อนทั้งสี่ด้านนะคะ ทิศเหนือก็มีภูเขาเป็นแนวแบ่งเขตชายแดนติดต่อกับแขวงชัยบุรีประเทศลาว ทำให้มีอากาศหนาวเย็นจัดในช่วงฤดูหนาว ถือว่านี่คืออีกหนึ่งภารกิจสำคัญของกองกำลังผาเมืองค่ะ ที่ให้ความสำคัญต่อการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ควบคู่ไปกับการรักษาความสงบในพื้นที่ชายแดนด้วย ทางด้านกำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณ